สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้น้องปูจะมาผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูนะคะ อันนี้ก็หมูที่น้องปูหมักเองค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวเด็กๆกินหมด <laughs> ค่ะผัดค่ะน้องปูวันนี้จะผัดใส่หน่อไม้นะคะ จะผัดกะเพราใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่หมูค่ะ เมื่อหมูเราสุกนะคะ น้องปูก็จะเอาหน่อไม้นะคะ เอาไปผัด แต่ว่าหน่อไม้นี้น้องปูต้มแล้วนะคะ เอาไปต้มก่อนค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาปรุงนะคะ แต่น้องปูจะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าน้องปูแพ้พริกค่ะทุกคนจ๋า ผัดเมื่อไหร่ เป็นว่า เป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคน บ้านน้องปู สไตล์นี้นะคะทุกคนอยากกินเผ็ดๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องปูทำไม่ได้ค่ะ ต้องให้แฟนเป็นคนมาผัด แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ไปจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่กะเพราลงไปยั่วๆจ้า เพราะว่าน้องปูชอบกะเพราค่ะ จะใส่เยอะหน่อย อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน น่ากินไหมจ้า น่ากินไหมเอ่ย กินด้วยกันนะจ๊ะทุกคน แซ่บๆจ้า โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยจ้ะทุกคน